นี่สุกแล้วทุกคน พร้อมเสิร์ฟ เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงเห็นไหมคะเห็นไหมคะ ความเด้งดึงนะคะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมไข่ตุ๋นสูตรบ้านสวน อร่อยอร่อยทุกคนมามามาหม่ำด้วยกันนะคะเป็นการทำไข่ตุ๋น สไตล์ญี่ปุ่นนะคะควรจะบอกสูตรให้นะ ก่อนอื่นเราต้อง ตอกไข่ใส่ภาชนะที่เราจะตวงก่อนนะ อันนี้ควรใช้ถ้วยนี้ อันนี้ไข่หนึ่งถ้วยก็คือเต็มแบบนี้นะ เราก็ใส่ไข่ลงไปในภาชนะที่เราจะตีไข่เนาะ เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ภาชนะที่เท่ากัน ก็คืออันนี้แหละ อันนี้เท่ากัน แต่ว่าอันนี้ตวงไข่ไปแล้ว อันนี้จะตวงน้ำนะเขาเท่ากันนะ แต่อันนี้ตวงไข่ไปแล้วมันจะเหม็นคาวเนาะทุกคนก็จะตวงน้ำนะคะ นี่เลยนะคะ เราก็เทน้ำไปในภาชนะเท่ากับที่เราตวงไข่นะ ขนาดเดียวกันนะ นี่เต็มแล้วเนาะ นี้นะ ใส่ไว้ในภาชนะอีกอันหนึ่งเพราะเราต้องใส่อีกหนึ่งถ้วย ก็สูตรของเขาคือ ไข่หนึ่งส่วนน้ำสองส่วน ดังนั้นเราต้องใส่อีก หนึ่งถ้วยนะคะ เต็มแล้วนะ เราก็ต้องเอามา ใส่ในนี้โอเค อันนี้คือสูตรนะ แล้วเราก็นำน้ำเนี่ยเอาไปทำน้ำซุปนะ นี่นะคะ น้ำที่เราตวงไว้ สองถ้วยเมื่อกี้นะ ใส่ไปในหม้อ ใส่ในหม้อเสร็จแล้วเราจะปรุงรส รสของไข่ตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่นเนาะเขาต้องมีรสนัวๆนะคะ เราจะใส่อะไรบ้าง อันแรกเนาะเราก็จะใส่ นี่นะคะ มีรสนัวแล้วต้องใส่รสดี ต้องใส่รสดีเข้าไปนะ คือสุดแท้แต่ใครจะนัวมากนัวน้อยนะครูพรใส่ไป เศษ1/3ของช้อนชานะ ใส่แค่นี้พอจะไม่นัวมากนะ แค่นี้พอนะใส่ผงนัวอีก เพิ่มความนัวนะคะ เท่ากันนะ เนี่ยเศษ1/3ของช้อนชานะคะฟึบแน่โอเค อ่ะต่อมาใส่อะไรอีกใส่เกลือนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ นี่นะคะ เกลือนี่จะใส่นิดเดียวนะคะ1/4นะ1ใน 4ของช้อนชานะ แค่นี้พอนะคะ ผงนัว1ใน 3นะ แต่ว่า เกลือนี่1ใน 4มันจะเค็มเนาะเอานัวนำเค็มนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะนำไปต้มให้สุก ทำเป็นน้ำซุปนะคะ คนคนคน โอเค เราก็จะนำไปต้มนะคะ นี่ ต้มน้ำนะคะ คือให้น้ำสุกแค่นี้เองนะ น้ำสุกแล้วนะคะ ค่อยๆเทเพราะอะไร เพราะว่าตรงก้นหม้อมันจะมีตะกอนเนาะ เราจะไม่เอาตะกอนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อไข่เราที่ตุ๋นนะมันจะไม่เนียนเนาะ โอเค เราได้น้ำซุปแล้วนะ แล้วก็ได้ไข่แล้วนะคะ ตวงเสร็จแล้วทุกอย่างตวงหมดนะ ไข่เนี่ยถ้าเราไม่อยากตวงเราก็ จะใช้ไข่เบอร์2นะ2ฟองนะคะ บอกอุปกรณ์ก่อนนะที่ต้องเตรียมนะ เราก็จะเตรียม กระชอนนะ ตาถี่หน่อยนะคะสำหรับกรองไข่นะ เวลาเราสม อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง ตีไข่เนาะตีไข่ สิ่งที่ต้องเตรียมอีกอันนึงก็คือน้ำมันงานะพรจะ ทาลงไปในนี้นะ เพราะอันนี้มันเป็นเคล็ดลับนะคะ เราจะทาลงไปในถ้วย เพื่อที่ไม่ให้ไข่มันติดถ้วยนะคะ เวลาล้างจะได้ล้างง่ายๆนะ เราจะไม่โรยพริกไทยเนาะ พริกไทยเราจะให้ แต่ละคนโรยเองตอนเราเสิร์ฟแล้วนะ ส่วนนี้นะคะเราก็ทำการ เคลือบด้วยน้ำมันงาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปั่นให้ทั่ว น้ำมันงาจะหอมมากเวลาเราตุ๋นไข่ แล้วก็ทำให้ ไข่ไม่ติด ภาชนะเราเวลาเราล้างง่ายนะคะ โอเคน้ำหายร้อนแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้น้ำซุปเราต้องต้มน้ำซุปก่อนนะตามที่บอก โอเคมา วันก็จะ ทำการ นี่แล้วนะตีไข่ก่อนนะ ตีไข่ก่อนนะคะ เราไม่ต้องตีแบบที่เราจะทำไข่เจียวนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ ตีให้ไข่แยกเพราะอะไร เพราะว่าครูพรต้องกรองอยู่ดีนะ ต้องกรองอยู่ดีครูพรจะไม่เอา ที่มันเป็นก้อนๆจะไม่ใช้นะ เพราะว่าไข่ตุ๋นเรามันจะไม่สวยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แค่ให้มันแยกออกจากไข่แดงแยกออกจากไข่ขาวก็พอนะคะ แค่นี้ก็พอนะคะ มันต้องมีเคล็ดลับนิดนึงเวลาทำไข่ตุ๋นเนาะ ไข่ตุ๋นสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้มันไม่ต้องการให้เนียนนะ เราก็ทำสไตล์เรานั่นแหละ แต่อันเนี้ยครูพร ทำสูตรเนียนนะคะ เนียนนุ่มนะคะ เด้งด้วยนะคะ เด้งดึงเด้งดึงด้วยนะคะ ดูให้จบเด้อ ดูให้จบแล้วจะรู้ว่าเด้งดึงจริงนะคะ โอเค มาเสร็จแล้วเราก็นำภาชนะมานะคะ เพื่อที่จะกรองกระชอนตาถี่ของครูพรนะ ฟึบแล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปในนี้ นี่ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหมมันจะมีกากไข่ เอ้ยไม่พูดผิด คือมันจะมีไข่ขาวหรืออะไรที่มันไม่ละเอียดมากควรจะไม่เอานะคะ เห็นไหมมันจะติดอยู่ตรงก้นกระชอนเนาะ น้ำซุปที่เราเตรียมไว้เนาะที่เราปรุงใส่ลงไป อันนี้เราตวงเรียบร้อยนะ ไข่1ส่วนนะคะ แล้วก็น้ำ2ส่วนท่องไว้เลยนะ ท่องไว้เลยนะ แล้วก็คนนะคะ คน คนเบาๆนะคะ โอเค เพราะว่าแล้วเราก็นำนะคะนำ นี่เทลงไปในนี้นะคะ นี่ตักไข่ลงไปในนี้นะคะ ก็ออกก่อน แล้วก็เอาอันต่อมานะคะ ถึงโอเค เรียบร้อยแล้วนะ เตรียมพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งนะคะ นี่นะคะ อันนี้ต้มน้ำเพื่อให้น้ำเดือดปุดๆเลยนะคะ พอน้ำเดือดเสร็จแล้ว เราค่อยยก ลังถึงไข่ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไป หลังจากใส่ลงไปแล้วเราต้อง ลดไฟให้อ่อนนะคะ ให้ไข่ค่อยๆสุกนะคะ ค่อยๆสุก ไม่งั้นมันจะไม่เนียนนุ่มนะคะ ทุกคนเนาะ อันนี้ควรบอกเคล็ดลับเรื่องไฟก่อนนะคะ ปุดๆแล้วควรก็จะ เปิดฝาหม้อนะ แล้วก็เช็ดฝาหม้อก่อนนะคะ เช็ดฝาหม้อเพื่อที่ไม่ให้มันมีไอ้น้ำไอ้เดี๋ยวไอ้น้ำมันจะหยดลงไปเนาะ ก็ให้ไฟอ่อนๆแค่นี้นะ แล้วก็ค่อยๆตุ๋นนะคะ ค่อยๆตุ๋น ไม่ต้องใจร้อนนะ ถ้าใจร้อน ไข่ตุ๋นจะไม่สวยเลยนะ ถ้าใครจะใจร้อนเนาะ จวนสุกแล้วนะคะ จวนสุกแล้ว โอเค ใส่นี่ลงไปนะคะ นี่ ใส่ลงไปนิดเดียวพอ ไม่งั้น ถ้าเราใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นนะคะ มันจะไม่เห็นไข่เด้งดึงเด้งดึงนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเด้งดึงเห็นไหมเห็นไหมความเด้งดึงเห็นไหม เพราะว่าตรงกลางอีกจึงหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่สุกดี